มีภาระเข้ามาใหม่แล้ว เลี้ยงทั้งหมาเลี้ยงทั้งลิงจริงๆ นี่ สบายดี สวัสดี มีภาระเข้ามาใหม่แล้ว เลี้ยงทั้งหมาเลี้ยงทั้งลิงจริงๆ มีทั้งสองตัวเลย สองโตเลยทุกคน ใบบุญมีน้องใหม่แล้ว เดี๋ยวต้องได้เคี้ยวข้าว <laughs> ต้องได้เคี้ยวข้าวให้กิน แย่งกันใหญ่นะ ຄົນ ใบบุญกะດື້ ຫຼິ້ນນຳນ້ອງ ใบบุญก็ຫຼິ້นນຳນ້ອງໄໝ? จะทอดให้กินเลย มาใบบุญกินกล้วยอ่ะ ฮะ มาใบบุญกินกล้วยมา เอา กินกล้วยไหม? ใบบุญกินกล้วย มากินกล้วยบ่ มากินกล้วยเด้ <laughs> ทุกคน ยังบ่ได้ตั้งຊື່ให้เด้อเนาะ ยังบ่ได้ตั้งຊື່ให้น้องหมาน้อยสองตัวนี้ มีตัวผู้ แล้วก็ตัวผู้ มีตัวผู้ทั้งสองตัวเลยเนาะ ยังบ่ได้ตั้งຊື່ໃຫ້ໝານ້ອຍນີ້ເທື່ອ. ດຽວຖ້າອີກ 2-3 ມື້ ເຮົາຊິມາເຮັດຄລິບໃຫ້ທຸກຄົນລອງຕັ້ງຊື່ໃຫ້ເນາະ. ນ້ອງຂອງໃບບຸນຈະຊື່ຫຍັງ? <laughs> ຊື່ໃບຫຍັງດີ? ມີໃບບຸນແລ້ວ.
บังปิกาจูไว้ ນັ່ງກິນແບບສະບາຍເພີນໆ กินกล้วยก็กินคือบ่ยากนะทุกคน กินอม อม อมอยู่ เห็นลิงแต่ละโตกินแล้วจะแยดๆๆๆๆใส่นะ แยดๆๆๆใส่แก้ม ใส่แก้มหลายๆนะ โตนี้กินกล้วยแล้วกินคือบ่ยาก กินอมวางอมวางอยู่ <laughs> เป็นนำบ่ชินเนาะ อาจจะแบบบ่เคยกิน มาบ๊ายบาย FC ก่อน ฟังปิกาจูก่อน บ๊ายบาย FC ที่ติดตามใบบุญนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ใบบุญด้วยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ ฝากกดติดตามให้ใบบุญเด้อ บ๊ายบาย ใบบุญกะลิ้นนำน้อง